เลือด ประกอบด้วยกี่อย่างคะ
เตียง
คราวนี้เลือดดำเขาจะวิ่งกลับนี่เขากลับไปที่ไหนคะ
ที่หัวใจสีห้อง ห้องบนกับห้องล่างห้องบนห้องล่างแดงอยู่ฝั่งนี้
ข้างนี้แดงหรือดำ
ดำ
เออ ข้างนี้ข้างอะไรเนี่ย
ข้าง
ข้างนี้เขาเรียกข้างอะไร
ข้างซ้าย
ขวา
ขวาซ้ายเลือดดำแดงอยู่
อันนี้ซ้าย เรื่องดำอยู่ฝั่งนี้เขาจะวิ่งกลับเข้าห้องบน
ดำฝั่ง ขวา ฮะ
เสร็จแล้วก็กลับ แล้วก็วิ่งลงมาห้องห้องขวาล่าง เสร็จแล้วห้องขวาล่างจะบอกว่า อีสกปรกไปอาบน้ำ ถ้าอาบจะอาบน้ำต้องไปอาบที่ไหนนะ
บอดแต่บอดเล็กกับใหญ่
ปอดมีเล็กกับใหญ่ด้วยเหรอลูก ปอดมีสองข้าง
อืม
ปอดซ้ายกับปอดขวา เขาน่ะ เลือดเลือดดำน่ะ เขาจะต้องไปอาบน้ำที่ปอดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เขาน่ะสกปรกไง เขาไปที่ปอดน่ะ เขาจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งไว้ตรงนั้น แล้วเขาก็รับออกซิเจนใหม่สะอาดสะอาดเข้ามา เลือดของเขาที่เมื่อตะกี้เปื้อนเปื้อนดำๆ ก็จะกลับมาเป็นสีแดงสดใสอีกหนึ่งครั้ง จริงไหม
หาเลื่อนอะไปกลับไปกลับไปกลับวันละสี่พันรอบเลยนะ
โอ้ มาก็จริงด้วยค่ะ นี่ต้องให้กี่ดาวแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วไม่ได้นับเลยอ่ะ ฮะ
ดาวที่หนึ่งดาวที่สองดาวที่สามดาว
ให้สี่ดาวแล้วละกัน ได้หลายคำละเนาะ อ่า คราวนี้ อยากรู้จังเลยออกซิเจนที่เขาอยู่ที่ปอดเนี่ย ปอดเอาออกซิเจนมาจากไหนอะไอ้วะ
ต้องหายใจ
หายใจหรอ หายใจเข้าทางไหน
จะทางจมูก
หรอ แล้วปากล่ะ หายใจได้ไหม
ก็ เวลาเราพูดแล้วเขาก็จะเข้า
เข้าได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ทั้งปากทั้งจมูกเลยใช่ไหม
ใช่
เวลาเข้าไปเสร็จแล้วเขาลงไปที่ปอดไงอะเขาผ่านอะไรลงไป
หลอดลมลง
ลงมาที่ปอดใช่ไหม
บอจะส่งไปให้เขา
อ่ะแล้วปอดน่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ที่เราทิ้งไว้ที่ปอดทำไงอะปอดไม่อยากได้หรอกนะ ปอดจะเอาไปทิ้งข้างนอกร่างกายต้องทำไงคะ
หายใจออก
หายใจออกหน่อย หายใจออกโชว์หน่อย <laughs> หายใจออกมาใช่ไหมคะ อืม คราวนี้ คราวนี้
ถ้าถ้าเราหายใจเข้าอย่างเดียวเราก็ตายถ้าให้เราหายใจออกอย่างเดียวเราก็ตาย
ใช่ ถูกต้อง พอปอดนะ พอเลือดวิ่งมาใช่ไหมคะ เขาก็จะทิ้งคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลือดก็จะเอาออกซิเจนใหม่ เลือดก็จะกลับมาสีแดงสดใส พอเลือดสะอาดแล้วน่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใกล้ขนาดนั้น
ใช่
เลือดน่ะ พอเขาสะอาดแล้วเขาจะวิ่งกลับเข้าไปที่หัวใจนะ กลับไปรายงานตัวว่า สะอาดแล้วจ้า เขาจะวิ่งเข้าที่ห้อง
ใส่ลาบน
ซ้ายบ น แล้วก็ลงซ้ายล่าง
ลงข้าง
เสร็จแล้วก็จะโดนหัวใจบีบ
บีบ
ฟึบ ออกไปใหม่ ส่งของใหม่อีกรอบนึง เขาจะต้องวิ่งออกไปรับสารอาหารอีกนะ อ่า